Surprise, motherfucker.
ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการคุณป้อม Channel นะแล้วก็อยู่กับผมคุณป้อม Channel นะ และวันนี้นะเราก็จะมาเปิดตัวนะ รายการของผมในรูปแบบใหม่นะก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ใหม่มากมายก็แค่มาโชว์หนังหน้านะ <laughs> ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบ ไปลองแบบว่าถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็แบบ เอาอะไรแบบอัดหน้าจอไปด้วยถ่ายหน้าผมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็วิธีนี้นี่ มันไม่ยุ่งยากนะแค่คุณมีโปรแกรม2โปรแกรมนะเอ้ยโปรแกรมเดียวดิ แล้วก็ใช้แน่นอนนะการจะถ่ายหน้าตาตัวเองได้ก็ต้องมีกล้องเว็บแคมนะอันนี้ก็ผมก็เพิ่งไปขอมานะ เพิ่งได้กล้องเว็บแคมมานะ ก็ได้มา2วันแล้วมั้งเอ้ยหรือว่าวันเดียว2วันเออนะเอ้ยวันเดียวดิเอ้ย2วัน <laughs> จำไม่ได้แล้ว ป้าผมก็ ตอนนี้นะ เกมเรามีให้เคสแบบเต็มหมดเลยเนี่ยข้างๆเนี่ยเต็มหมดเลยแปลว่าเราแบบยังไง คือมีปัญหาเรื่องโปรแกรมอัดวิดีโอผมแล้วก็ปัญหาที่ว่าผมเริ่ม <laughs> คือไม่ได้เชิงว่าขี้เกียจแต่มันก็มีส่วนหนึ่งนะแปลว่าคือปัญหามันทำให้ผมขี้เกียจจะลงไงฮะตอนนี้ก็แบบ แบบว่าคือจะหาเกมมาโหลดเพิ่มนะแต่ ตอนนี้เหลือแค่ 1 GB กว่าๆแล้ว ตอนนี้ฝากความหวังไว้ที่ไดดีอย่างเดียวนะไดซีใช้เก็บโปรแกรมนะครับผม ไดดีนี่เกมเต็มนะครับ โอเคตอนนี้ผมถามว่าผมทำอะไรอยู่ ตอนนี้ผมกำลังรอโหลดเกมอยู่นะ ตอนนี้ท่านผู้ชมผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงมีโปรแกรมนี้ครับ เนี่ย อะไร Internet Download Magic เอ้ยไม่ใช่ Magic เออะไรเมนเนี่ยปาก็คือย่อสั้นๆว่า IDM นะผมเชื่อว่าทุกท่านต้องมีครับ ต้องมีสักคนนะเพราะว่าโปรแกรมนี้โปรแกรมสำคัญมากในการช่วยดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ไหนก็ได้ทุกเว็บทุกที่นะครับแล้วก็โปรแกรมนี้มีความสามารถพิเศษก็คือเราโหลดไฟล์ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ไหนๆด้วยความเร็วสูงนะ ก็คือจะมีข้อเสียหรือข้อดีแตกต่างกันจากไอ้เจ้า uTorrent นะ และนี้โปรแกรมแน่นอนทุกท่านรู้จักนะ uTorrent แน่นอนก็คือโปรแกรมนี้สามารถ อะไรนะ ไอ้โหลดอะไรนะโปรแกรมที่เป็นตัว uTorrent เอ้ยอะไรก็ได้ที่เป็นไฟล์ uTorrent อ่ะก็คือสามารถโหลดค้างคืนได้นะ ก็คือสมมติแบบว่าคุณโหลดมาได้แค่ครึ่งทางแต่ว่ามันดึกแล้วมันต้องปิดคอมคุณก็สามารถดาวน์โหลดต่อได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมพูดอะไรงงขอโทษด้วยแล้วกันนะ ก็ แปลว่าข้อเสียก็คือโหลดช้า แต่สามารถโหลดติดต่อกันได้หลายๆวันโดยที่เราไม่ต้องมาโหลดใหม่ก็คือมันก็คือเป็นข้อดีสำหรับคนที่จะโหลดค้างไว้นะ ไม่ได้รีบร้อน แต่ถ้าสำหรับคนที่จะรีบร้อน รีบโหลดแบบต้องการความเร็วแบบเฮ้ยเราใจร้อนอยู่ไม่ได้ต้องโปรแกรมนี้ครับก็แนะนำโปรแกรม IDM นะ เพราะโปรแกรม IDM นี่จะโหลดด้วยความเร็วสูงบวกกับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่คุณมีนะ ยิ่งบ้านคุณเป็นอะไรนะเน็ต high speed นะโอ้โหคุณแบบคือถ้าคุณยิ่งมีคุณยิ่งโหลดเร็วอะ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ 1 GB ก็สามารถโหลดได้ภายในเวลา 1 ชั่วโมง นะก็ ตอนนี้ผมกำลังนี่อยู่อะไรนะ โหลดอยู่นะ ตอนนี้กำลังโหลดเกมอยู่นะ ไปนะครับไหนดูซิว่าเวลาอยู่เท่าไหร่ What the fuck อีกครึ่งชั่วโมง โอ้พระเจ้าทำไมมันนานอย่างนี้อ๋อแล้วนี่มันก็อะไรเนี่ย นี่ผมถ่ายตี 3นะครับ ปันก็จะตี 4แล้ว โอ้แล้วมันตี 4แล้ว ให้ตายเถอะนะ ช่างเถอะครับ ผมรอได้นะ ที่จริงผมกะว่าจะอยู่ถึงตี 5ด้วยนะแต่ไม่อยากอยู่ดึกเกินไปนะ คือผมอยู่อย่างเงี้ยมาหลายวันแล้วด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่า เฮ้ยเปลี่ยนบ้างก็ดีนะมันรู้สึกเริ่มเพลียๆแล้วนะ เพราะว่าการทำอะไรอย่างนี้ดึกๆแบบว่าบ่อยๆนะ มันจะเป็นการทำให้ร่างกายเสื่อมสภาพหรือแบบ อ๋อ <laughs> จะพูดซะให้มันแบบว่าดูดีหน่อย แต่ลืมแล้วพูดยังไง อันนั้นช่างมันครับ ก็ตอนนี้ที่มี เมื่อกี้ผมตกใจเสียงอะไรไม่รู้ ตอนนี้ คือตอนนี้เดี๋ยวขอรู้ดูเวลาก่อน โอ้ 4 นาทีเองนี่ ไม่มากเท่าไหร่ นะ ตอนนี้ ก็เหลือเกมที่ผมจะ cast อยู่ โอ้เยอะแยะบาน ไหนจะทอมอะไรในเครซิส อันนี้เป็นปริศนา OSU ผมบอกไว้ว่าจะ cast แต่ตอนนี้ติดปัญหาคือตอนนี้ผมเริ่มเวลาถ่ายวิดีโอเริ่ม lag แล้วครับ แล้วก็เวลาผมเพิ่ม frame rate ในโปรแกรมมันก็จะกินพื้นที่วิดีโอผม แล้วก็ยิ่ง render นานนะ ก็ ในตำนานก็เกมนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะถ่ายกันเมื่อไหร่นะ ต้องรอเพื่อนผมพร้อมก่อนนะ ส่วน IBF ต้องรอคุณโต้งจริงๆ คุณโต้งเขายังไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะเล่นสักเท่าไหร่แล้วก็ อันนี้ทอบอเกมออนไลน์ก็อันก็คล้ายๆ ABA ก็ยังเหมือนกันนะ อันนี้ในเรื่องของใครที่อยากดูผมเล่นไอ รีแองเจิลนะรีแองเจิล demo ไอเกมเนี้ยที่ลงไป ก็คือเดี๋ยวผมหาเวลาว่างผมคิดว่าเกมนี้น่าจะมาเป็นคลิปต่อไปที่ผมจะลงเนี่ยเพราะมันง่ายที่สุดแล้วครับแล้วก็ถ่ายลื่นด้วยจริงๆผมกะจะว่าจะใช้คือโปรแกรมที่ผมใช้ถ่ายคือ Camtasia นะไม่ใช่โปรแกรม Fraps เพราะโปรแกรม Fraps มันอ่านหน้าจอได้แต่ผมอัดไม่ได้นะตอนนี้ ก็ คือถ้าผมใช้โปรแกรมนี้ถ่ายเกมนี้ก็มันไม่น่ากระตุกมากนะแต่ผมกลัวว่าไอ้รูปหน้าผมเนี่ยผมปรับให้มันไปอยู่ตรงไอ้มุมซ้ายบนนะมุมซ้ายบนของหน้าจอไม่ได้ นั่นแหละครับคือผมไม่รู้คนอื่นเขาทำได้ไงแต่ผมทำไม่ได้เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีเพราะว่าถ้าเล่นเกมนี้แล้วมันจะบังตัวอักษรไงมันจะอ่านไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวน่าจะใช้แฟบถ่าย <laughs> บางคนมีปัญหาเยอะ นะครับโอเคตอนนี้ถ่ายมาประมาณ6นาทีกว่าแล้ว ก็ยังไม่มีอะไรมาก ผมคิดว่าผมทำคลิปนี้มาเพื่ออะไรอ่ะ คือจะโชว์รูปแบบใหม่ใช่ไหมมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมก็ไม่ได้จะทำแล้วละมีจบแค่นี้แหละ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวไปดูอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะ เอา ช้า ตอนนี้ผม ต้องคือแว่นผมไม่ได้อยากใส่นะแต่ผมคิดว่าควรจะป้องกันใส่ไว้ก่อน เพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้ผม มองอะไรไม่ชัดแล้ว นะ ป้าเลยต้องใส่แว่นป้าเขาแนะนำมาว่าใส่เวลาพวกเล่นคอมอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยแปลว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใส่เดินนะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมก็ ช่างมันนะเดินใส่ไปเลย เพราะผมแต่ผมไม่ได้ใส่บ่อยนะผมแค่ใส่แบบบางทีแบบใส่เล่นๆก็ใส่เพราะบางทีผมมันก็ป้องกันได้ 50-50 ผมก็ไม่แน่ใจ อะไรเนี่ย นะผมก็เรา แป๊บเดียวนะเวลามันเร็วจริงๆนะผมว่าบางที อะไรแล้ว เดี๋ยวผมขอไปดูเฟซ2เฟซแป๊บหนึ่งตอนนี้ไม่น่าจะมีใครอยู่บนเฟซแล้วนะเราจะมาดูใครเป็นผู้โชคดีที่จะ ออกกล้องนะครับออกกล้องมาดูกันดีกว่า ผมคิดว่า คลิปวิดีโอนี้น่าจะ leader มันตอนแรกผมเกือบแบบว่า ผมเกือบจะไอเนี่ยครับจะล้างแบบคือเกือบจะทุบแล้วอ่ะเพราะผมตกใจว่าเฮ้ย Facebook เป็นไรทำไมมันเป็นหน้าอย่างนี้ผมก็ไปดูไปดูมามันก็บอกอ๋อ Facebook มันอัปเดตแป้งผมก็งงอ๋อแล้วมันมาอัปเดตอะไรตอนนี้แล้วที่จริงมันอัปเดตตั้งแต่ประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก่อนแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไปอัปเดตพร้อมกันพอผมถามเพื่อนเอ้ามันก็บอกช้าอีกนะ ผมก็สงสัยว่ามาร์คสากกับจุดๆนี้มันไปทำอะไร ทุกคนรู้จักนะมาร์ค อะไรนะผมลืมชื่อเต็มแล้วป้า <laughs> แต่เขาเรียกสั้นๆว่ามาร์คจุดๆผมไม่อยากเรียกครับเดี๋ยวโดนด่า ป้าอ้าว What do you that เอ้ยไม่ <laughs> ป้าเราเจอผู้โชคดีแล้วปั้นก็คือ อ่านไม่ออก <laughs> ป้านี้เพื่อนเก่าผมเองนะ ตอนอยู่โรงเรียน ประมาณตอนปอะไรนะป2ป3ใช่ไหมตอนถึงป6เดี๋ยวเขาอยู่โรงเรียนเก่าผมนะ ที่ชื่อว่าโรงเรียนสาลีนันนะตอนนี้ล่มไปแล้วนะกลายเป็นคอนโดไปแล้วป้าผม ป้าแต่ว่ามันยังมีป้ายโรงเรียนติดอยู่ผมก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> มันยังติดอยู่ได้ไงนะ คือมันเป็นโรงเรียนเอกชนนะ จะ อันนี้ ป้าไม่มีอะไรนะถือว่าเป็นผู้โชคดีนะแต่เราจะไม่คุยกับเขานะ ยิงทุย โอเคตอนนี้ มีแต่เขานะเขาชอบออนไลน์ตอนคืนคือเพื่อนผมคนนี้นะเป็นเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวที่ ตอนเด็กผมตอนอยู่ป.6 ครับผมสนิทที่สุดแล้วนะ แล้วก็ อะไรนะตอนนี้ถ้าตอนนี้เขาน่าอยู่เมืองนอกใช่ไหม เห็นเขาบอกเมืองอยู่มันอยู่เมืองนอก ป้าผมก็ไม่ได้อยู่ไทยเขาก็บอกว่าเอ้ยเล่นเกมอะไรนะเขาชอบเกม12หางอะติดป้าที่จริงตอนนี้ผมก็ติดนะติดงอมแงมเลยด้วยเล่นทุกวันเลยเนี่ย ก็คือเขาบอกป้าอยู่เมืองนอกนี่มันเล่นไม่ได้เลยนะ อะไรครับ KFC Thailand ลุงเคนเวอร์ชันไทย <laughs> โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันกระตุกนะเพราะว่าใช้โปรแกรมนี้มันถ่ายไม่ลื่นนะ มันแบบว่าการถ่ายวิดีโอมันก็ไม่ใช่อะไรมันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า คือมันก็ต้องมีจำกัดบ้างนะในการที่จะพูดนะเพราะมันเหนื่อยเหมือนกันพูดอย่างนี้คือผมต้องตะเบงเสียงให้มันแบบว่าเข้าไปในไมค์ครับเพราะผมกลัวว่าเสียงมันจะเบาไง เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเคผมพยายามเงียบๆหน่อยนะ โอ้ย อ๋อเปาก็ เปาลืมไปว่าทำไมใครสงสัยว่าทำไมเปาถึงจะอัปเดตแต่มันยังไงว่าไอ้ตรงเนี้ยมันต้องขึ้นว่า Facebook แต่ทำไมผมขึ้นว่า Pony Hoof เพราะว่าผมไป โหลดส่วนขยายหรือ plug in นะ plug in ที่แบบว่า ไปเปลี่ยนหน้าเฟซอะไปเป็นแบบว่าเป็นไอ้นะถ้าท่านรู้จักการ์ตูนนะไปการ์ตูน My Little Pony อะเพราะตอนนี้ผมติดดูงอมแงมมาก ไปอันนี้เป็นรูปการ์ตูนนะก็คือแบบ เอ้ยก็คือผมคิดว่ามันน่าเบื่อผมก็เลยลองเปลี่ยนมานะพอเห็นว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปเยอะนะ มันไม่เยอะมากเลยครับ ป่าก็จะมีรูปออกมานะ กระตุกกระตุกวาย ไง ป้าแบบเฟี้ยวนิดนึงป้าคือถ้าคือแบบป้าถ้าใครอยากได้นี่ไปหาเอาเองนะเพราะว่าถ้าใครไม่ชอบแล้วมันแบบว่า ดูไปแล้วมันจะเสียอารมณ์เปล่าๆนะ มาเป็นรูปเลย นะอันนี้ก็เป็นรูปไปก็คือเกี่ยวกับว่าพวกข่าวสารการถูกใจการอะไรนะการโพสต์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็ผมก็ชอบดีนะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแค่ดูเพลินๆนะครับ โอเค เราไปดูที่กลุ่มของเราเนี่ย pom kids Channel ผมก็มีกลุ่มอยู่2กลุ่มไปไม่ใช่3กลุ่มเนี่ยครับก็คือกลุ่มตัวเองและกลุ่มที่โรงเรียนที่คุณครูเขาสร้าง ป้าก็กลุ่ม อะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ยครับกลุ่มพวกเราแต่งจุดป้าก็เป็นกลุ่มครอบครัวที่ผมที่บ้านนะ ก็เป็นรวมญาติๆอยู่ข้างในนะ ไม่ใช่พยาธินะโอ้ อ้าว อันนี้ก็ที่ผมลงไปนะมันฮาจริงๆอ่ะ เฮ้ย ป้าเป็นคลิปของพี่เอกมิสเตอร์พาล็อกเกอร์ป้าดังนะเป็นนัก cast เกมคนแรกที่ผมได้ดูเขานะ มันไม่ใช่คนแรกหรอกตั้งแต่ที่ผมแบบว่ามีเน็ตดูอะไรมาก็อาจจะเจอแต่ที่ผมพอจะเข้าใจเกี่ยวกับ cast เกมก็คือคนนี้นะ ก็คือเขา cast สนุกนะเพราะว่าไหนคือผมไม่แน่ใจว่าเขามีแบบว่าอะไรนะเป็นสไตล์ของตัวเองผมคิดว่า เหมือนเขาจะไม่มีครับแบบเหมือนเขาทำอะไรได้สารพัดอย่างครับ คิดว่านะนัก cast เกมที่ผมติดตามเขาก็มีหลายคนเยอะแยะหมดเลยนะ พี่เอกพี่คิวพี่ออยโอ้เยอะแยะ ไปหมดอ่ะ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะ เลื่อนขึ้นไปสิ อันนี้ก็จะเอ้ยกี่นาทีแล้ว โอ้ เอาพระเจ้าปันเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย สังเกตว่าด้านบนของผมจะมีอันนี้2อันป้าถามป้ามันคืออะไรปันมาแนะนำอันนี้ก่อนอันนี้คือ IE ป้าเบราว์เซอร์ ป้าคือสมมติป้าไอเนี่ยไอเนี่ยครับไอเนี่ยครับ ไอตัวเนี้ยครับไอเกม AVA หรือไม่ก็ไอ Toy War นะครับก็คือมันจะต้องใช้ไอเนี่ยครับอะไรนะ eActive อะไรของมันเนี่ยครับซึ่งไอตัว eActive นั้นจะสามารถติดตั้งได้แค่ในตัว Internet Explorer แต่ผมไปดูวิธีเพราะว่าแบบเวลากดที่เข้าเกมมันจะเข้ามาหน้าเว็บซึ่งมันจะเปิดด้วย ไออะไรนะ Google Chrome ปันก็เลยผมคิดว่ามันจะมีวิธีไหมที่เราไม่ต้องเข้า Internet Explorer ก็เลยผมคิดว่าไปหามาก็เจออยู่คลิปหนึ่งปันบอกว่า IE นี่สามารถแบบปาจำลองเน็ตก็เลยคิดว่าพอลองเอ้ยอ้าวเฮ้ยได้เจ๋งก็ช่วยไปได้อย่างหนึ่ง อ๋อแล้วก็สำหรับใครอันนี้ผมแบบว่าผมต้องขอบคุณของจริงต้องยกความดีความชอบให้เขาอะป้าก็คือมันปันเป็นนักพัฒนาของไอ้นี่ครับ Google Chrome เขาได้ลงปลั๊กอินหรือส่วนขยายก็คือไอ้ตัวนี้ครับไอ้เนี่ย Edit Box อะไรของเขาเนี่ยก็คือปัญจา ไปในหัวข้อนี้ก็คือใครบ้างที่เบื่อโฆษณา แบบว่ากำลังแบบไปดูคลิปของเว็บอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเน็ตคุณไม่ได้แรงคอมคุณไม่ค่อยแบบปรับแบบไม่ค่อยแรงเงี้ยเวลาดูคลิปหน้าจอเต็มแล้วมันแบบมันกระตุกป้าปุ๊บปิ๊บป้าคุณก็จะรู้สึกว่าโฆษณามันชอบรีเว็บแบบมันจะมาโผล่มาโผล่มาแล้วก็จะทำให้มันรีเว็บแล้วก็คลิปเนี่ยเกิดอาการกระตุกก็คือ ถ้าใครแบบว่าแบบเบื่อพวกนั้นอะตอนแรกผมหาจนเครียดเลยครับ ผมจะเลิกดูเว็บนั้นไปเลยอะผมก็เลยแบบว่าไปหาดูหาไปหามาก็ ตอนแรกเผลอไปเจอนี้แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าทำได้แต่พอผมทำไปทำมาอ้าวหายก็คือมันเป็นการบล็อกโฆษณาทุกอย่างเลยครับก็คือโฆษณาที่มีเนี่ยสังเกตป่ะท่านผู้ชมเห็นตามปกติตรงนี้มันจะมีโฆษณาพวกอะไรอย่างงี้ขึ้นมาแต่ตรงนี้มันหายไปแล้วอย่างเงี้ย ผมก็เดี๋ยว ลองโชว์ดูนะ เดี๋ยวนะ Facebook มันยังรีไม่เสร็จอีกเหรอโอ้โหนานจริงนะ โอเคไปที่ YouTube นะ อ๋อเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมสังเกตยังไงดีโปรแกรมนี้ผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากเลยนะสำหรับผมมีมากนะมันช่วยผมแบบว่าดูคลิปอะไรเงี้ยไม่กระตุกอะไรเงี้ย ต้องยกความดีของป้านะเวลารีเว็บใหม่แบบเวลามันเจอโฆษณาอะไรเงี้ยมันก็จะบล็อกไปแล้วก็จะขึ้นมาหนึ่งก็คือแสดงว่ามีโฆษณาหนึ่งอันที่โผล่ขึ้นมาและได้ทำการบล็อกนะแต่ท่านผู้ชมคิดว่าแบบว่าถ้าเข้ามาอ้าวเฮ้ยทำไมไม่บล็อกอันนี้ท่านผู้ชมสามารถคลิกที่โฆษณาคลิกขวานั้นแล้วก็ไปที่อันนี้นะแล้วก็ เนี่ยมันจะมีนี่คือแล้วก็กดอะไรนะบล็อกดิสดิอะไรที่ของเขานะ มาเป็น combo เลยคำพูดไปเหนื่อยนะนี่นะนี่ก็คือช่องที่ผมติดตามนะ ไปออติมาเจนเกมเมอร์อลิฟทีวี อารุฮิแล้วก็ LBK Mr. Locker นารุมิ พิลิพายแล้วก็อันนี้channel เก่าผมนะที่บอกว่ามันเน่าแล้วก็ Sandwiching Skip TV ทีม Gary Movie ไทยแล้วก็ X Cross Cash Gaming ป้าผมก็นี่คือทั้งหมดที่มีนะ เหนื่อยนะ อ้าวเอ้ย เขาลงคลิปอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ อ้าว อันนี้มันคลิปเก่านี่หว่า <laughs> ตกใจหมดเลย อันนี้คลิป PewDiePie นะนัก cast เกมที่ดังที่สุดในโลกนะเอ้าอะไรเนี่ยโอ้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาดังที่สุดในโลกเปล่านะแต่เอา subscribe เขาเกิน10 ล้านคนนะ อันนี้คือถ้าพูดถึงสมมติการทำคลิปอะไรเงี้ยที่นัก cast เกมเขาทำอ่ะเขาทำงานแบบว่าหาเงินจากคลิปพวกนี้ได้จริงๆนะก็คือการทำคลิปแล้วก็หาเงินอะไรเงี้ยได้จริงๆนะผมมันเป็นความจริงที่ ผู้ใหญ่บางคนเขาไม่ยอมรับนะอันนี้ผมไม่อยากพูดเหมือนกันเดี๋ยวแม่งจะเข้าเรื่องการเมืองถุยไม่เกี่ยวแล้ว นะก็มีแค่นี้นะผมก็ไม่รู้จะโชว์โฆษณาไงดีมันปวดหัวเหมือนกันนะโฆษณา นะครับผมก็ ยังไงดีครับ คือภาพมันอาจจะมีการกระตุกนะเพราะว่ากล้องแบบมันกากๆไงไม่รู้ผมว่าภาพก็คือมันจะเห็นภาพแบบกระตุกไปมาอะไรเงี้ย โหกระตุกมากภาพแบบผมดูตัวเองโอเค17 นาทีแล้ว ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่เสียเวลาเข้ามาชมคลิปนี้นะ รายการคุณป้อม Channel ฝากกดไลค์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม รายการผมบน YouTube และก็ เข้ากลุ่มใน Facebook ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มารับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปแล้ว มือโอเคไปแล้วไปมือมันบักโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับ
เปิดโปรแกรม